เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พันโทภาสกร ปลอดในเมืองผู้บังคับกองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หก ได้การต้อนรับพลตรีปฏิกรณ์เอี่ยมละออ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เนื่องในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการสนับสนุนการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีนายอำเภอศรีสมเด็จ นายกเทศมนตรีตำบลโพนทอง นายกอบต ตำบลเมืองเปือย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่มาร่วมงาน โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้รับคำบรรยายสรุปจากผู้บังคับกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หก ในรายละเอียดการปฏิบัติงานก่อนที่จะส่งมอบงานให้นายอำเภอศรีสมเด็จ และการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับประชาชนในพื้นที่ ในงานยังมีการจัดรถครัวสนามของกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกเพื่อบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชนอีกด้วย สำหรับโครงการสนับสนุนการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หก รับผิดชอบพื้นที่ สี่ จังหวัดในการซ่อมแซมบำรุงเส้นทางจำนวน สิบห้า เส้นทาง ได้แก่จังหวัดศรีสะเกษจำนวน สอง เส้นทาง จังหวัดมุกดาหารจำนวน ห้า เส้นทาง จังหวัดสุรินทร์จำนวน สี่ เส้นทาง จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน สี่ เส้นทาง เริ่มเข้าดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลจากการดำเนินโครงการ นอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกยางพาราแล้ว ประชาชนในพื้นที่มีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากก่อให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทาง การสัญจรระหว่างหมู่บ้าน และการขนย้ายพืชผลทางการเกษตรเกิดความปลอดภัยมากขึ้น ทำให้ลดฝุ่นละอองจากถนนลูกรัง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นถนนปลอดฝุ่นนั่นเอง กองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนว่า กำลังพลทุกนายจะร่วมมือร่วมใจปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ จะมุ่งมั่นดำเนินงานให้งานมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานงานช่างที่กรมทางหลวงกำหนดไว้ ทำงานด้วยความโปร่งใสและบรรลุผลสำเร็จเพื่อประโยชน์และความสุขของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ศูนย์ไซเบอร์ กองพันทหารช่างที่หก กองพลทหารราบที่หก รายงาน